สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผม
ยกให้ก็ได้
ก็ในสำหรับวันนี้นะฮะผมก็จะมาพูดคุยในส่วนของการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผมของ MacBook Pro ขออภัยครับ MacBook Air นะฮะ เอ หนึ่งสี่หกหก นะครับผม ก็ตัวนี้นะฮะลูกค้ามาในการที่แบตเตอรี่ เสียนะครับผมตัวนี้ ก็ช่างหนึ่งก็ได้ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะฮะที่กำลังมองหาร้านซ่อมอยู่นะครับก็สามารถมาใช้บริการกับทางร้านได้ นะผมทางร้านเองก็จะมีอยู่สามสาขาด้วยกันนะครับผมก็จะมีที่เมกะบางนา Terminal Asok แล้วก็ Union Mall นะผมถ้าเพื่อนๆท่านไหนสะดวกสาขาไหนก็สามารถมาใช้บริการกันได้หรือเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถส่งนะครับผม ไปรษณีย์มาได้นะผมก็สามารถ นะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage นะครับผมก็วันนี้ฮะช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอไลฟ์สดหน้านะผมสวัสดีครับ